ประกาศจาก The Star Cabaret ค่ะ ขณะนี้ The Star Cabaret สถานความบันเทิงศิลปะการแสดงคาบาเรต์โชว์เกาะสมุย ได้ทำการเปิดรับสมัครพนักงานนักแสดงโชว์สาวประเภท 2 เป็นจำนวนมาก ท่านผู้ใดที่มีความสามารถด้านการแสดงเคยผ่านงานการแสดงศิลปะคาบาเร่มาแล้ว กรุณาติดต่อมาได้ด้วยที่เบอร์ 0835844902 ย้ำ 0835844902 The Star Cabaret เปิดรับสมัครพนักงานสาวประเภท 2 ที่มีความสามารถด้านการแสดงโดยตรง และผู้ที่เคยผ่านงานด้านการแสดงมาแล้วเท่านั้น ผู้ใดที่สนใจที่จะสมัครติดต่อมาได้ที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ข้างต้น หรือจะมาสมัครได้ด้วยตนเองที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถนนหาดเฉวง โรงแรมขุนเฉวงรีสอร์ท The Star Cabaret รอให้คุณมาแสดงความสามารถเพื่อโลดแล่นบนเวทีการแสดงแสงสีเสียงทุกค่ำคืนยามราตรีเพื่อสู่สายตาชาวโลก อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณมีความสามารถที่เพียบพร้อม พร้อมที่จะทำงานและโลดแล่นอยู่บนเส้นทางบันเทิงแห่งนี้ The Star ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ